เขตถิ่นดินดี มากมีนกกระยางขาว คำขวัญน้ำขุ่นบ้านเฮา ชนเผ่าสามภาษา ข้าวโพดมากมี ทุเรียนดีต่างๆ นานา อัญมณีล้ำค่า งามตาน้ำตกตาดไห กุมภาคราใด กราบไหว้บูชา ทุกคนเคารพศรัทธา สานประเพณีทั้งสี่ตำบล 55 หมู่บ้าน นำของดีในชุมชน ร่วมขบวนไม่ยน ในงานศาลหลักเมือง เรื่องของดีมีมากมาย เช่นการทอผ้าไหม ลวดลายผ้าไหมกาบบัว มีหมอนฟักทอง ข้าวซ้อมมือ เลื่องลือไปทั่ว เสริมสร้างอาชีพติดตัว ไปทั่วทุกตำบล มีมากล้นของดีที่น้ำขุ่น ชุมชนช่วยเหลือเจือจุน ให้น้ำขุ่นพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวงดงาม สืบสานประเพณีธรรมา แขกไปไทยมา ก็บอกว่าฮักน้ำขุ่นเด้อ ดีมากล้น ของดีที่น้ำขุ่น ชุมชนช่วยเหลือเจือจุน ให้น้ำขุ่นพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวงดงาม สืบสานประเพณีธรรมา แขกไปไทยมาก็บอกว่า ฮักน้ำขุ่นเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ น้องบี ฮักน้ำขุ่นนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 นะครับ หลายๆ คนก็กลับมาสู่งานนะครับ กำลังเดินทางกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ได้มาพบพ้อกันนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ของมื้อนี้นะครับ บีเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระยองนะฮะ ลงมาเฮ็ดงานนะครับ ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็หลายคนก็น่าจะได้เห็นบีโพสต์ลงไปนะครับ ที่ว่าบ้านไฟไหม้อยู่ที่บ้านห้วยยางนะครับ หมู่ 4 ตำบลโคกสะอาด อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะ กับผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นำนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่มีไผอยากให้มันเกิดนะครับ เมื่อมันเกิดนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ บีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไปยังเหล่ากาชาด จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ที่ได้ มื้อเช้าเพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าสิให้การช่วยเหลือ นะครับอย่างเร่งด่วนและเร็วที่สุดนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ พอดีแชทบีค้างไว้มื้อเช้านะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะแชร์หน้าจอให้เบิ่ง นะครับ นี่นะครับที่วีได้แชร์หน้าจอนะครับก็น่าจะเห็นกันทั่วหน้า นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทาง กำนันตำบลตะเกานะครับที่เพิ่นได้โพสต์ลงในเฟซนะ แจ้งรายงานเรื่องอัคคีภัยตำบลโคกสะอาดนะครับได้รับแจ้งเวลา 22 นาฬิกาของวันที่15 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุนะครับ เพลิงไหม้บ้านนายบุญเมืองศรีดานะครับบ้านเลขที่82บ้านห้วยยางหมู่4ตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเสียหายทั้งหลัง นะครับเบื้องต้นคาดว่า น่าจะเป็นการไฟฟ้าลัดวงจร นะครับก็ทางตั้งแต่มื้อเกิดเหตุตั้งแต่มื้อเกิดเหตุตั้งแต่เวลาเกิดเหตุนะครับทางฝ่ายปกครองนะครับ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปดูแลนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ นะครับก็ได้มีการระดมกำลังนะครับจากทาง ตำบลโคกสะอาดนะครับแล้วก็ตำบลตะเกานะครับได้นำรถ ฉีดน้ำนะครับจำนวน2คันเข้าไปดับเพลิงอยู่ที่ที่เกิดเหตุนะครับแต่ก็บ่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เนื่องจากว่า ไฟลุกโหมนะครับแต่ นะครับทางเจ้าหน้าที่ทางทุกฝ่ายก็เฮ็ดหน้าที่ก็อย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นความสูญเสีย เหมือนที่พี่บอกครับบ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับนำใจซอยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับให้ประสานไปที่กำนันตำบลโคกสะนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0935171595 นะครับได้ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับนี่คือบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับที่จากที่บีได้สอบถามมานะครับเป็นบ้านอยู่ที่หัวมุมนะครับของโรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับนี่นะครับต้องขอขอบคุณรูปภาพนะครับจากเจ้าของภาพนั่นนะครับที่ได้โพสต์ลงในเฟซนะฮะนะครับบีก็ต้องขออนุญาตทางผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านนำอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับจากทางเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีแฟนเพจนะครับมื้อเช้าเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์นะครับเราเพิ่นว่าขอขอบพระคุณค่ะสำหรับการแจ้งเหตุอัคคีภัยทางเหล่ากาชาดจังหวัดจะรีบให้การช่วยเหลือนะครับตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนำนะครับที่ได้เห็นความสำคัญนะครับในการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่ได้รับเหตุอัคคีภัยในครั้งนี้นำนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอน้ำขุ่นก็ยังเป็นที่น่าติดตามนะครับต้องใส่คำว่าเป็นทางมื้อเช้านะครับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นนะครับก็ได้โพสต์ข้อมูลลงนะครับตัวนี้ใน Facebook Fanpage นะครับของทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นนะครับก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับนี่นะครับเพิ่นได้โพสต์ลงมื้อเช้านะครับก็ให้พี่น้องเห็นกันเลยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นนะครับคาดการณ์หลังสงกรานต์ครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอน้ำขุ่นนะครับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับนี่คือเป็นข้อมูลนะครับเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือข้อมูลยอดตัวเลขของจังหวัดอุบลราชธานีที่มีการติดเชื้อนะครับล่าสุดคือมื้อวานนะครับซึ่งพี่น้องน่าจะเห็นกันชัดเจนว่ายอดผู้ติดเชื้อ ATK นะครับ ATK นี่ 2,461 รายและมีการติดเชื้อภายในจังหวัด มีการติดเชื้อภายในจังหวัดอุบลราชธานีแต่ละมื้อ พุ่งขึ้นสูงขึ้นถึง 2,000 3,000 แต่กี้ยังว่า 80 90 ก็ยังว่าหลาย ปัจจุบันก็ต้องยอมรับในการติดเชื้อนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูล ของ น่าจะเป็นของมื้อนี้นะครับ ติดเชื้อนะครับของอำเภอน้ำขุ่นนะครับโฟกัสที่อำเภอเฮานี่แหละครับ ติดเชื้อทั้งเบิด127รายซึ่งเป็นการติดเชื้อในพื้นที่124รายซึ่ง3รายเป็นการนำเข้า เฮ็ดให้เห็นว่า ร้อยละเก้า ถือว่าร้อยละ 99.9 เป็นยอดการติดเชื้อในพื้นที่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรูปภาพจากทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับซึ่งเฮ็ดโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลนะครับ ข้อมูลวันที่17นะครับเป็นข้อมูลของมื้อนี้ นะครับอำเภอน้ำขุ่นติด1ใน15นะครับอยู่ลำดับที่14ยอดรวมตั้งแต่วันที่27มีนาคมถึงวันที่16เมษายนมียอดผู้ติดเชื้อ ในพื้นที่นะครับ ถึง 1,669 ราย ซึ่งแดงปีเบิดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเบิ่งอำเภอน้ำขุ่นครับ อยู่ใต้สุดครับแดงปีก็มูเลยครับนะครับ แล้วก็ยอด การติดเชื้อภาพรวมของจังหวัดอยู่ที่ 64,000 ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดนะครับ พบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ยังบ่ทันได้รับวัคซีนโควิด-19 แล้วก็ รับวัคซีนโควิดเพียง2เข็มนะครับ แต่ยังบ่ทันได้กระตุ้นเข็ม3ทางจังหวัดจึงอยากจะให้พี่น้องไปกระตุ้นเข็ม3นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลหรืออนามัยใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ ทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยสบคนะครับก็ เด็กฉีดเข็มกระตุ้นก่อนเปิดเทอมนะครับอายุ12ถึง17ปีฉีดเข็มกระตุ้นก่อนเปิดเทอมนะครับเลือกได้เต็มโดสหรือครึ่งโดสนะครับ บีก็อยากสิบอกพี่น้องว่าการติดเชื้อ ของอำเภอน้ำขุ่นก็ ถือว่าสูงทุกมื้อ นะครับ บีบ่อยากสิให้ พี่น้องเบิ่งภาพรวมเฉพาะอำเภอน้ำขุ่นบีอยากสิให้ทุกคนมองภาพกว้าง ว่า มันบ่ได้หลายเฉพาะบ้านเฮา เพราะว่า มันหลายทุกพื้นที่ อย่าว่าแต่อำเภอน้ำขุ่นเสี่ยงครับ เสี่ยงทุกพื้นที่ อยู่หม้องหั้นอยู่หม้องนี้ จังหวัดใดทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้เสี่ยงเบิดครับ บ่ต้องว่าพี่น้องเป็นกลุ่มเสี่ยงครับ ถึงสิบ่ได้อยู่ใกล้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 พี่น้องก็เป็นกลุ่มเสี่ยงโดยอัตโนมัติ เพราะคนนั้นก็ติด คนนี้ก็ติดนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้ผ่านไป อย่าไปซีเรียสนะครับว่า เฮาติดเชื้อโควิดนะครับ บีเองนะครับ บีก็พยายามป้องกันเจ้าของ บีเอง บีก็ยังบ่รอดนะครับ แต่นะครับ อาการมันก็บ่ได้รุนแรงนะครับ แต่มันก็บ่มีไผอยากให้มันติด แต่มันก็เลี่ยงบ่ได้นะครับ จั่งใดก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกผู้ทุกคนในทุกๆพื้นที่นะครับ โลกนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ต้องอย่าถามนะครับว่า ต้องใช้คำว่าอย่าถาม อย่าถามว่า ไผติดเชื้อโควิด ต้องถามว่าเหลือไผที่ยังบ่ทันได้ติดเชื้อนะครับ เพราะว่าคนที่บอกว่า อุ้ย เฮาป้องกันเจ้าของเต็มร้อย รอดมาทุกซีซั่นนะครับ บีก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ มั่นใจเจ้าของมาโดยตลอด เฮารอดทุกซีซั่น รอดอีหลีครับ พอลงมาอยู่ระยองเท่านั้นล่ะครับ พี่น้อง ลงมาอยู่ได้ 2 อาทิตย์ครับ ตรวจขึ้นปั๊บ ขึ้น 2 ขีดครับ อุตส่าห์มั่นใจให้กำลังใจเจ้าของมาโดยตลอดครับ บ่รอดครับ นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็โรคจั่งซี้มันเป็นเหมือนไข้หวัดทั่วไปครับ สามารถกินยารักษาหายได้นะครับ พี่น้อง ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ในทุกพื้นที่นะครับ นะครับ บีใส่ซองกล่องนะฮะ หลายคนก็อาจจะคิดฮอดบี หลายคนก็บ่คิดฮอดก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสได้มาพบพ้อกันนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่หลายคนที่จะไปเฮ็ดงานนะครับ จักหน่อยบีก็สิอาบน้ำไปเฮ็ดงานคือกันล่ะครับ แต่ก็มาพบพ้อพี่น้องก่อนนะครับ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่ผู้สู่คนในทุกพื้นที่ พี่น้องทางบ้านนำเด้อครับ จั่งใดบ่ได้พ้อหน้ากันก็อย่าลืมคิดฮอดกันแหน่นะครับ ก็ต้องมื้อนี้นะครับ บีก็มีเรื่องราวข่าวสารมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเพียงเท่านี้นะครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับ ให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะครับ ทุกนะครับ ในทุกเทศกาลนะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องหลายๆ คนนะครับ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้โดยเร็วนะครับ หากมีปัญหาหยังนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้สู้นะครับ อดทนนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิไปคิดฮอดพี่น้องนะฮะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังจากทุกพื้นที่ครับ แล้วมีโอกาสมาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ก่อนไปผมมีเพลงมาฝากนะครับ
เนาะ มันคือมิดคือมีแต่เนาะ ลูกเฮาแม่เฒ่า
ปีใหม่มา
เฮามาคิดฮอดลูกฮอดเต้าแท้
มันสิมาสงกรานต์ก็บ่รู้จักดอก
เขาบ่คิดฮอดเฮาชีวิตตัวนี้
ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยมาทำงาน ข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยคิดฮอดพ่อ ข้อยคิดฮอดแม่ ข้อยมาอยู่ตั้งแต่หลังจากจบ ม.ปลาย บ้านของข้อยมันแล้ง หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่าย ใช้วันต่อวัน ถูกความจนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้าน ช่วงเทศกาลจั่งโง่คืนบ้านเฮา โอ้โหโอละนอ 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 โอ้โหโอ้โหโอละนอ คิดฮอดบ่คิดฮอดข้อยอยู่บ่ อีแม่อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่าเต้นหน้าฮ้านฮอดเช้า กับผู้สาวคนเดิม อยากกลับไปย่างเล่นคันแทนา ไปสาปายำตำบักหุ่งหาม คิดฮอดทางเดิน คือทางกลับบ้าน ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยมาทำงาน ข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยบ่เคยลืมเถียงนาเล้าไก่ ลมหนาวปีใหม่สิได้พ้อกันอีกเทื่อ โอ้โหโอละนอ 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 โอ้โหโอ้โหโอละนอ คิดฮอดบ่คิดฮอดข้อยอยู่บ่ อีแม่อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่าเต้นหน้าฮ้านฮอดเช้า กับผู้สาวคนเดิม อยากกลับไปย่างเล่นคันแทนา ไปสาปายำตำบักหุ่งหาม คิดฮอดทางเดิน คือทางกลับบ้านเฮา ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยมาทำงาน ข้อยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป ข้อยบ่เคยลืมเถียงนาเล้าไก่ ลมหนาวปีใหม่สิได้พ้อกันอีกเทื่อ โอ้โห โอละนอ โอ้โห โอละนอ โอ้โห โอละนอ โอ้โห โอ้โห โอละนอ
คุณพี่น้องนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
คิดฮอดบ่ คิดฮอดข้อยอยู่บ่ อีแม่อีพ่อ อยู่ทางบ้านเฮา อยากกลับไปเบิ่งหมอลำคือเก่า เต้นหน้าฮ้านฮอดเช้า กับผู้สาวคนเดิม อยากกลับไปย่างเล่นคันแทนา ไปสาปา